คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจะส่งคุณชาญยุทธนะครับ ปทุมธานีสั่งมาทั้งหมด 4 ชิ้นทดสอบก่อนจะส่งนะครับ แต่ละตัวจะเขียนชื่อเขียนเบอร์เขียนจังหวัดมานะครับเริ่มที่เบอร์ 1ก่อนนะครับ สีชมพู เบอร์ 1ผ่านนะครับ เบอร์ 2นะครับ สีชมพูเช่นกัน รอบหนึ่งลม ตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับลมแรงนะครับ ลมค่อนข้างแรงดูจากธงมันจะเสียอาการ โอเค เบอร์ 3นะครับ สีฟ้าครับ โอเคครับ สามจิ๋วทั้ง3ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ ต่อไปชมคลิปการทดสอบสามขาใหญ่เทรนเนอร์นะครับ เลขการทดสอบ E172 ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งกันเลยครับ E172 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับ เบาแรงส่งหน่อยนะครับ จะกลับมือ ผ่านครับ ทั้ง 4 ชิ้นทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจะส่งให้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
กลับมาเร็วฉันเป็นบูมเมอแรง ไป ลงมาที่เธอ